คุณเป็นใคร
คุณนั่นแหละเป็นใคร
คุณหยุดเต้นดิ
คุณน่ะหยุด
ผมหยุดไม่ได้
ผมกับเขา เราวนมาเจอกัน ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ตั้งแต่ที่เราเจอกัน ชีวิตผมก็เหมือนอยู่ในหนังหลายเรื่อง
กี่โมงแล้วเนี่ย
ขอโทษ นะขอโทษ เดี๋ยวนี้พาไปเลี้ยงข้าว
บางทีก็ดูเป็นหนังรัก แต่บางทีก็ เป็นหนังดราม่า ไม่ก็เป็นหนังอินดี้ ที่ออกแนว อีโรติกนิดๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นหนังแบบไหน เขาก็ยังเป็นตัวละครที่ผม ตกหลุมรักทุกที
นี่คุณ ไม่เล่นเพลงนั้นอีกเหรอ
ไม่อะ
ทำไมอ่ะ ออกจะเพราะ ผมชอบเพลงนั้นอะ
ชอบจริงปะ
ฮันแน่
กาฟิล กาฟิลไม่กาฟิลโทรศัพท์
พวกนั้นทำอะไรกันสองคนมืดๆทำอะไรกันสองคนมืดๆตอบก่อน
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
ทำอะไรสองคนมืดๆครับ
กาฟิลหยุดหยุดหยุดถ่ายไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเหรอ ไม่ได้ทำจริงเหรอ
เออกาฟิลเฮ้ยเอาโทรศัพท์มานี่กาฟิลเฮ้ย
ไปดีกว่า มาดิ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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เออ โดนมันเลย เอาโทรศัพท์มาเฮ้ย
แต่ หนังทุกเรื่องต้องมีตอนจบ
เราเลิกกันเถอะ
กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ชอบให้มึงพูดคำเนี้ย
กูรู้ กูถึงไม่เคยพูดไง
แล้วมึงมาพูดทำไมตอนนี้
ก็ครั้งนี้กูพูดจริงๆไง กูเหนื่อย กูก็อยากให้เรื่องของเราไปต่อได้นะเว้ย แต่ในเมื่อต่างคนต่างไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะ เราก็มากันได้แค่นี้ปะวะ
ไม่ยอมเปลี่ยน กูเนี่ยนะไม่ยอมเปลี่ยน
เออไง กูบอกให้มึงหัดสนใจความรู้สึกกูบ้าง ใส่ใจกูบ้าง มึงแคร์แต่ตัวเอง แคร์คนอื่น แคร์แม่งทุกอย่าง ยกเว้นกู แม้แต่ตอนเนี้ย ตัวมึงเองอะ ยังทำไม่ได้เลย
เฮ้ยเจ็ด เฮ้ย
ไอชิน เราเลิกกันเถอะ
และดูเหมือนหนังเรื่องนี้ คงจะจบแบบ ไม่สมหวัง แต่ต่อให้มันเป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ผม จะเปลี่ยนตอนจบของหนังเรื่องนี้ ให้เป็น happy ending ให้ได้ เพื่อที่ผมจะได้ มาอยู่ตรงหน้าเขา อีกครั้ง ทุกๆเธอที่รัก
ดูเหมือนหนังเรื่องเนี้ยจะจบแบบ happy ending เหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ
ใครบอกอะ
วางแผนจะทำอะไรอีกอะ